เอาหมอว่าไง
ขอโอกาสค่ะพระอาจารย์ อยากทราบว่าตอนที่นิมิตปรากฏแล้วเป็นนิมิตที่ไม่ดีอะค่ะคนที่เขาเปลี่ยนอารมณ์ได้นี่เขาเปลี่ยนตรงชวนะ5ดวงสุดท้ายหรือเปล่าคะแล้วก็อีกคำถามหนึ่งคือที่พระอาจารย์เคยบอกว่าสติปัฏฐาน4ถ้าเราปฏิบัติสติปัฏฐาน4จนเป็นเนื้อเป็นตัวแล้วเนี่ยตอนที่ใกล้จะตายเนี่ยสติปัฏฐาน4จะมาเกื้อกูลผู้ปฏิบัติเพื่อให้ไปที่สุคติอะค่ะอยากให้พระอาจารย์ขอความเมตตาจากพระอาจารย์ช่วยอธิบายยกตัวอย่างว่าสติปัฏฐานเกื้อกูลเราอย่างไรได้บ้างอะค่ะ
คือประเด็นแรกเกี่ยวในเรื่องของการเปลี่ยนอารมณ์เนี่ย เขาเปลี่ยนก่อนมรณาสันนวิถีจะเกิด ในขณะมรณาสันนวิถีเปลี่ยนไม่ทันเลยเพราะไม่ถึงวินาที มรณาสันนวิถีที่เกิดเนี่ย ไม่ทันถึงวินาทีเลยมรณาต้องก่อนหน้านั้น ก่อนมรณาสันนวิถี5นาที6นาที7นาทีอะไรก็แล้วแต่ที่เขาจะเปลี่ยนได้ เปลี่ยนนิมิต ฉะนั้นคนที่จะสามารถเปลี่ยนนิมิตได้เนี่ยต้องเป็นคนที่ฝึกตนเองมาอย่างดีพอสมควรหรือมีกำลังกุศลกรรมเนี่ยให้ผลอย่างดีเลยนะถึงจะสามารถเปลี่ยนได้ นางมาริกาต้องอาศัยกำลังของกุศลในอดีตที่ตนเองสั่งสมมาระดับอาสถิสทานเลยนะ รู้จักคำว่าอาสถิสทานไหม เป็นทานที่ทำได้
องค์เดียว
หรือว่า
พระพุทธเจ้าพระองค์เดียว
ต้องระดับพระเจ้าแผ่นดินน่ะต้องระดับพระเจ้าแผ่นดินน่ะ เพราะเป็นการให้ทานที่มีของครบทุกอย่าง ครบทุกอย่าง แล้วก็ทำอย่างมโหฬารทำได้ครั้งเดียวเนี่ยนี่ฉะนั้นกรณีแห่งการให้ทาน ระดับอย่างนี้ ที่ว่าให้ทานแข่งกับประชาชนในสาวัตถีเลย ลองคิดดูในประชาชนทั้งประเทศเนี่ย
สู้ไม่ได้
สู้ไม่ได้ที่จริงอ่ะสู้ได้มาตลอดนั่นแหละไปแพ้ตรงไหน
ตรง ช้างกับ พระองคุลิมาลค่ะ ที่เอาช้างไปยืนอยู่ใกล้พระองคุลิมาลหรือเปล่าที่ชนะกันตรงนู้น
ก็คือเอาช้าง
ไปตั้งฉัตร
มาทั้งหมดเนี่ยคนที่จะระดมช้างมาได้ระดับนั้นมันต้องกำลังบุญของ พระเจ้าแผ่นดินใช่ไหมล่ะ ที่ไปกั้นฉัตรถวายบูชาพระพุทธเจ้าด้วยของพระสงฆ์ด้วยอย่างนี้เป็นต้น
ใช่
แล้วก็ใช้กลุ่มนางสนมกำนันทั้งหลายเป็นต้นเหล่านี้ คอยพัดวีให้กับ
บทของหอ
ประชาชนจะไประดมได้ระดับนั้นได้ไงระดมทานกันระดับมหาศาลขนาดนั้น ทีนี้ตรงนี้แหละที่บอกว่ากำลังบุญกุศลที่เป็นตัวหนุนเนื่องกระตุ้นเตือนแล้วก็ปิดบาปสามารถเปลี่ยนอารมณ์ได้กระทันหันมีประวัติศาสตร์คนเดียวนี่นะที่เปลี่ยนอารมณ์ได้ทันสถานการณ์เนี่ยนอกนั้นยังไม่เคยเจอเท่าไหร่นะเปลี่ยนอารมณ์ในสถานการณ์ได้ ส่วนอีกท่านหนึ่งที่ว่าเปลี่ยนอารมณ์ได้ทันก็หมายถึงบาปให้ผลแต่อาศัยลูกชายนั่นคือพระ อาศัยลูกชาย เอาพ่อไปบวชตอนบั้นปลายชีวิตแต่บาปให้ผลก็เลยพยุงพ่อไปที่พระเจดีย์ให้ระลึกถึงพระเจดีย์อย่างเงี้ยเปลี่ยนนิมิตได้ทันอย่างนี้เป็นต้น เนี่ยงั้นการจะเปลี่ยนนิมิตได้ทันเนี่ยแปลว่าต้องอาศัยสถานการณ์เอื้อแล้วก็ต้องมีเวลาก่อนที่มรณาสันนวิถีจะเกิด แล้วก็ต้องได้ข้อมูลที่ถูกต้องในการจะเปลี่ยนยกเว้นบุคคลที่ฝึกมาดีระดับอย่างพันพระชันนะหรือหลายๆท่าน อันนั้นคือบรรลุเลยนอกไม่ใช่แค่เปลี่ยนนิมิตแล้วเปลี่ยนกรรมฐานได้ทันอย่างนี้เป็นต้นหรืออย่างเสือกัดเท้าอย่างเงี้ยนะ หรือว่าการที่ท่าน ถูกไอ้ กรณีที่ว่าโรคเบียดเบียนใกล้ตายเงี้ยท่านเปลี่ยนทันอย่างเงี้ยงั้นบุคคลเหล่านี้ระดับเจ๋งๆทั้งนั้นหรือว่าเอาก้อนหินทบขาตัวเองเนี่ยนี่พวก เราไปทำอย่างท่านไม่ได้เลยนะเพราะท่านเจ๋งจริงๆพวกนี้ คือท่านฝึกมาทั้งชีวิตเนี่ยอยากพ้นทุกข์มาทั้งชีวิตเนี่ย แต่มีเวลาจำกัดให้ท่านเพียงแค่วันเดียวอย่างเงี้ยนะ เพราะโจรจะฆ่าท่านอย่างเงี้ย ท่านก็เลยต้องอาศัยสถานการณ์ต่อรองชีวิตด้วยการทบขาทั้งสองข้าง แล้วว่าท่านบอกท่านจะไม่หนีแต่ขอเวลา12ชั่วโมงเหมือนกันเถอะภายใน12ชั่วโมงเนี่ยโอเคโจรก็เลยไปกินเหล้ากัน แล้วท่านก็ใช้เวลา12ชั่วโมงนั่นระดมความเพียร ที่สุดจริงๆแล้วท่านได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ทันเงี้ยอย่างเงี้ยหายากแปลว่าแต่ต้องดูเบื้องหลังของท่านก็คือโอ้โหระดมมาทั้งชีวิตเลยแบบเนี้ยถ้าพวกเราฝึกอย่างนั้นเนี่ยได้ ฝึกอย่างนี้ได้นั้นเราเปลี่ยนนิมิตในมรณาสันการได้ ทีนี้บุคคลที่เจริญสติปัฏฐานที่บอกว่าได้เป็นที่พึ่งได้เนี่ยอันนี้กล่าวไว้ ในมหาปรินิพพานสูตร พระพุทธเจ้ากล่าวบอกว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงมีตนเป็นเกาะมีตนเป็นที่พึ่งอย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่ง จงมีธรรมเป็นเกาะมีธรรมเป็นที่พึ่งอย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งแล้วก็บอกว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อย่างไรเรียกว่ามีตนเป็นที่พึ่งอย่างไรเรียกว่ามีธรรมเป็นที่พึ่ง ก็บอกภิกษุก็ดีพุทธบริษัทก็ดี พิจารณาเห็นกายในกายมีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติกำจัดอภิชฌาและโทมนัส พิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมมีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสียได้เนี่ยกรณีที่ฝึกสติปัฏฐานสี่จนชำนาญ ฝึกจนเป็นเนื้อเป็นตัวจนกลายเป็นว่ามองทั้งภายในและภายนอกเป็นที่ตั้งของสติได้หมด ไม่กายก็เวทนาไม่เวทนาก็จิตไม่จิตก็ธรรมะมองทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยแปลว่าเป็นฐานเป็นที่ตั้งของสติได้หมดเลย อันนี้แปลว่าได้ที่พึ่งแล้ว แล้วก็ปลอดภัย ได้ที่พึ่ง ได้มีธรรมเป็นเกาะมีธรรมเป็นที่พึ่งมีตนเป็นเกาะมีตนเป็นที่พึ่งไม่มีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งแล้ว ก็มีธรรมมีสรณะเป็นที่พึ่งเรียบร้อยแล้ว เราก็ลองมาดูตัวเราเองว่าเรายังมองสระเป็นสติปัฏฐานได้ไหม มองภูเขาเป็นสติปัฏฐานได้ไหม มองต้นไม้ใบหญ้าเป็นสติปัฏฐานได้ไหมมองเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเป็นสติปัฏฐานได้ไหมมองอาหารเป็นสติปัฏฐานได้ไหม หรือเข้าห้องน้ำทำกิจกรรมทุกอย่างเนี่ยเป็นฐานเป็นที่ตั้งของเจริญสติแล้วก็สามารถแยกแยะกายเวทนาจิตธรรมะประชุมลงสู่ขันธ์ห้าได้ชัดถ้าอย่างเงี้ยทั้งภายในและภายนอก อย่างนี้แปลว่าโอเคแปลว่าท่านได้ที่พึ่งแล้ว อย่างนี้นิมิตทั้งหลายเลยนี่เปลี่ยนนิมิตได้ไม่มีปัญหาเลยนะถึงแม้ยังไม่พ้นทุกข์แต่ก็ปลอดภัยบุคคลเหล่านี้ปลอดภัยนะ ถ้าไม่พ้นทุกข์ในความเป็นมนุษย์ก็จะไปเป็นเทวดาเป็นเทวดาแล้วเพื่อนสาธมิกหรือว่าเพื่อนหรือเทวดาทั้งหลายมากระซิบบอกก็จะบรรลุในเทวภูมินั้น ถ้าไม่บรรลุในเทวภูมินั้นน่ะก็มาเกิดถ้าเจอพระพุทธเจ้าจะบรรลุทันทีนะถ้าไม่มีพระพุทธเจ้านะ ถ้าไม่เจอพระเจ้าเจอพระสาวกทั้งหลายฟังธรรมจะบรรลุถ้าไม่เจอพระเจ้าไม่เจอสาวกพระเจ้าพวกนี้จะบรรลุเองเป็นพระปัจเจกด้วยนะ คนที่มีสติปัฏฐานที่แข็งแรงขนาดนี้ ที่สุดจริงๆก็คือได้ที่พึ่งว่างั้นเถอะถ้าทำได้อย่างนี้แปลว่าปลอดภัยในสังสารวัฏ นั้นพวกกรรมอารมณ์กรรมนิมิตอารมณ์คตินิมิตอารมณ์ล้วนแต่ดีๆทั้งนั้นเพราะว่าสติปัฏฐานชัดมาก ที่มันหายากนะคนจะเข้าใจขนาดนี้ได้จนสามารถมองอะไรเป็นสติปัฏฐานได้จริงไม่จริง มันต้องฝึกจนรู้สึกเข้าใจจริงๆเลยนะว่า ในอานาปานบัพเอียบทบัพสัมปชัญญะบัพแล้วก็ตัว โกฏฐาสบัญญัติธาตุมนสิการบัพป่าช้าทั้ง9ลงไปสู่นู้นน่ะกลายเป็นกระดูกเป็นผุยผงเป็นดินน้ำไฟลมหมดเลย นี่แปลว่าในดาวรูปขันธ์ทั้งหมดเนี่ยไม่มีส่วนไหนเลยที่จะไม่เป็นกายเป็นที่ตั้งของสติปัฏฐาน เวทนาภายในภายนอกเป็นที่ตั้งได้หมด จิตภายในภายนอกเป็นที่ตั้งได้หมดธรรมานุปัสสนาตั้งแต่นิวรณ์อุปาทานขันธ์ใช่ไหมอายตนะ โพชฌงค์ นะลงอริยสัจ เรียบร้อยเลยจบหมดเลยเพราะอริยสัจนี่จับหมดแล้ว แปลว่าไม่มีอะไรเลยที่จะเป็นฐานที่ตั้งของสติปัฏฐาน อันนี้แปลว่าเข้าใจอย่างดีมนสิการอย่างดีมองไปณที่ไหนเนี่ยเข้าใจกระบวนการธรรมะเกิดขึ้นได้ทั้งหมดเลย ถ้าอย่างนี้เขาเรียกว่ามีธรรมเป็นเกาะมีธรรมเป็นที่พึ่ง อย่างนี้ต้องเข้าใจจนสามารถมองอะไรทะลุทะลวงได้ทั้งหมดสติปัฏฐานปรากฏได้จริงอันนี้ก็พูดพอประมาณนี้เราได้เข้าใจแบบนี้แต่ขั้นตอนฝึกจนรู้สึกว่าเราเข้าใจจริงๆอันนี้ก็หน้าที่ของพวกเรา กรรมอารมณ์กรรมนิมิตอารมณ์คตินิมิตอารมณ์ก็เป็นอันว่า จบพอสมควรแล้ว ไหว้พระ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเท
ภควา ภควันตังอภิวาเทมิ
สวาขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ
สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆัง
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ ขอเราท่านทั้งหลายกราบท่านพระอาจารย์พร้อมกันอีกครั้งกราบ กราบ กราบ
อย่าลืมอุทิศส่วนกุศลกัน ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พระบรมศาสดาทรงตรัสว่ามนุษย์เป็นอันมาก เมื่อเกิดมหันตภัยคุกคามคือ ความเกิดมหันตภัยคือความแก่ความเจ็บความตายความโศกความร่ำไรลำพันธ์ความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจแล้ว เกิดมหันตภัยคือโรคภัยระบาดแผ่นดินไหวน้ำท่วม คือกิเลสรุมเร้าทั้งหลาย มนุษย์เหล่านั้นก็หาต้นไม้เป็นสรณะบ้างภูเขาเป็นสรณะบ้าง หาพระอินทร์พระพรหมเป็นสรณะเป็นต้นบ้างพระบรมศาสดาทรงตรัสว่านั่นไม่ใช่สรณะอันเกษมนั่นไม่ใช่สรณะอันสูงสุด เมื่อประชาสัตว์อาศัยสรณะเหล่านั้นแล้วไม่สามารถพ้นจากมหันตภัยมหันตทุกข์เป็นต้นได้ ส่วนบุคคลใด เข้ามาถึงพระพุทธเจ้าถึงพระธรรมถึงพระอริยสงฆ์เป็นสรณะเป็นที่พึ่งเป็นเครื่องกำจัดภัยได้จริง เข้ามาศึกษาฝึกฝนประพฤติปฏิบัติเดินตามรอยบาทพระศาสดาจนสามารถแทงตลอดทุกขสัจด้วยการกำหนดรู้สมุทัยสัจจะด้วยการละประหารให้หมดสิ้น นิโรธสัจจะด้วยการทำให้แจ้งมรรคสัจจะด้วยการเจริญอบรมจนสามารถทำตนเองให้เข้าถึงโลกุตตระสรณคมได้อย่างแท้จริง พระบรมศาสดาทรงตรัสว่านั่นแหละเป็นสรณะอันเกษมนั่นแหละเป็นสรณะอันสูงสุดเมื่อประชาสัตว์อาศัยสรณะเหล่านั้นแล้ว สามารถจะพ้นจากมหันตภัยมหันตทุกข์เป็นต้นได้